ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ประตูน้ำนะคะ ประตูน้ำก็จะอยู่ที่ ซอยเพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราถ่ายอยู่ด้านบนนะคะ ซอยก็จะอยู่นู่นนะคะ ตรงนั้นนะคะ อันนั้นคือทางเข้าไป ประตูน้ำนะคะ นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็น อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นห้างอ่าแพลตินัมนะคะ นี่ คือด้านในก็ขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ เป็นห้างอ่าใหญ่มากเลยนะคะ มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะ อ่าพาทุกคนลงไปด้านล่างแล้วก็ไปดูที่ประตูน้ำดีกว่านะคะว่าอ่าเขาขายเสื้อผ้าแบบไหนบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะคะ เราอ่า กำลังจะเข้าไปในซอยแล้วนะคะ นี่นะคะ คือเพชรบุรีซอย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นชุดเดรสนะคะ แล้วก็จะเป็นเป็นชุดของเด็กเล็กนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น เสื้อขอบนะคะ เสื้อขอบ สำหรับผู้หญิงนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนเดี่ยวเสื้อกล้ามนะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ ใส่สบายเลยค่ะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ คือตอนนี้ก็คือ อ่า ทางก็จะค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามี รถเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้
กับร้าน เอ็ม แอนด์ เอ็ม Money Money นะคะ บริเวณชั้นหนึ่งห้องหนึ่ง
จะบอกว่าที่นี่เขาขายส่งนะคะ แล้วก็มีขายปลีกนะคะ ทุกคน ขายส่งก็คือจะอยู่ที่สามตัวขึ้นไปก็จะได้ราคาส่งเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเสื้อผ้ามาขายตามราวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะยิ่งถูกไปอีกนะคะ ราคา นี่เลยกางเกงยีนตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ คือผ้าค่อนข้างดีนะคะ เป็นผ้ายืดนะคะ ทุกคน สวยมากดู ขาสั้นก็หนึ่งร้อยบาท ขายาวร้อยห้าสิบบาทอุ้ยลืม
ถามไซส์ได้นะคะ กี่ตัวก็ได้จะเลือกเลยเบอร์หนึ่งทุกตัวเลยนะ ว่าฮันเดอร์ อย่างวัน
ร้านนี้เป็นเสื้อยืดตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ ด้านล่างร้อยยี่สิบนะคะ ผ้าก็ค่อนข้างดีนะคะ คนก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะในตลาด นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะมีของขายด้วยนะคะ อันนี้คือเรายังไม่ได้เดินด้านในเลยนะคะ คือจะบอกว่าเสื้อผ้าเยอะมากเลยนะคะ นี่เลยร้านนี้ก็เป็นกางเกงเหมือนกันนะคะทุกคน คือถ้าช่วงเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมาทำราวแบบนี้นะคะ ก็จะมาลดราคาอีกนะคะ ส่วนมากแม่ค้า ที่ขายตามตลาดก็จะมารับที่นี่ไปขายนะคะ เพราะว่าก็จะได้ราคาถูกนะคะ อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ คือ ถูกมาก โอ้ แล้วก็เสื้อสวยด้วยนะคะ เป็น แฟชั่นผู้หญิงนะคะ คือตอนนี้มอไซค์ก็เยอะมาก เราต้องหลบมอไซค์ด้วยนะคะ นี่ อันนี้กางเกง กางเกงใส่ทำงานนะคะ ผ้าเนื้อดีมาก นี่เลย อันนี้เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ อุ้ย อันนี้ตัวละร้อยเองค่ะทุกคน กางเกงคือดีนะคะ สวย แล้วก็ อันนี้ส่งตัวละแปดสิบห้าบาทนะคะ ต้องซื้อสามตัวขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ราคาส่งนะคะ อ่า เสื้อกล้ามส่ง อ่า เจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ ด้านล่างก็จะเป็นเดทนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ สวยมาก คือใส่ไปเที่ยวแล้วคือ ดูดีอ่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ นี่นะคะ คนก็ค่อนข้างเดินเยอะอยู่นะคะ อุ้ยกางเกงแบบนี้คือน่าใส่นะคะ ผ้ามันดีมากเลยนะคะ ใส่ไปเที่ยวใส่นอนก็ได้นะคะ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงเด็กนะคะ นี่เลย เสื้อผ้าเขาก็จะติดป้ายราคาไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสื้อผ้า คือมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะคะ ราคาก็คือไม่แพงมากนะคะ ถ้าอยากได้ถูกๆมากก็คือสามตัวขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ราคาส่งเลยนะคะ ก็แนะนำให้ชวนเพื่อนมาสักสองสามคนนะคะ ก็จะได้ราคาส่งแล้วเนาะ อันนี้แปดสิบบาทนะคะ คือจะไม่มีแค่ อ่า เป็นเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีของแบบกิฟต์ช็อปด้วยนะคะ มีกระเป๋า มีกำไลต่างหูนะคะ นี่เลยร้านนี้ อุ้ยกระเป๋าน่ารักมากทุกคน นี่เลยต่างหูก็น่ารักนะคะ เป็นกิฟต์เป็นอะไร อุ้ยกระเป๋าเยอะมาก แล้วก็มีหลากหลายแบบมาก อันนี้คือที่คาดผมนะคะ หลายสีมากแล้วก็คือสวยมาก ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นหมวกเป็นกระเป๋านะคะ อุ้ยหมวกก็คือมีแต่ใบสวยๆ กระเป๋าคือน่ารักมาก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อ เดี๋ยวยังไงเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเสื้อสำหรับ อ่า ผู้ชายนะคะ สำหรับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นชุดของเด็กเล็กนะคะ น่ารักมาก สองชุดหนึ่งร้อยเอง ชุดละห้าสิบบาทคือถูกมากเลยนะคะ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ อยากจะบอกว่ากางเกงยีนที่นี่คือถูกมากค่ะ ดู ตอนนี้เราเดินมาจะสุดทางแล้วนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นรองเท้า นี่นะคะ คือตลาดประตูน้ำก็จะมีหลายมุมหลายซอยมากเลยนะคะ คือ อันนี้คือ อ่า เราเดินไม่หมดจริงๆนะคะ คือเยอะมาก แล้วก็เสื้อผ้าก็คือไม่ได้แพงมากอะไรนะคะ เดี๋ยวยังไงเรา อ่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่า ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ